Final Day ของทัวร์นาเมนต์ Water Jet เก็บคะแนนชิงแชมป์โลก WGP One Water Jet World Cup 2023 สนามชิงชนะเลิศ ระหว่างวันที่ 13-17 ธันวาคม 2566 เมืองพัทยาประเทศไทย วันนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศตัดสินแชมป์ของรุ่นระดับมืออาชีพคลาส A ทุกรุ่น มีแฟนๆเจ็ตสกีจากทั่วโลกต่างเข้ามาชมกันอย่างเนืองแน่นเต็ม grandstand รุ่น Pro Runabout Grand Prix มีนักแข่ง 18 คนจาก 10 ชาติทั่วโลกเข้าร่วมการแข่งขัน ใน moto ที่ 2 เป็นการกลับมาของนักแข่งชาวคูเวต หมายเลข 38 โมฮัมหมัดอัลบาส หลังจากพลาดท่าใน moto แรก ถึงแม้จะออกสตาร์ทไม่ดี ตามหลังหมายเลข 86 จุนอิโคมา และหมายเลข 66 โมฮัมหมัดเบอร์เบเย่ แต่เมื่อเรือของทั้งสองคนมีปัญหาต้องออกจากการแข่งขัน จึงเปิดโอกาสให้โมฮัมหมัดอัลบาสไล่แซงจนเข้าเส้นชัยไปที่ 1 ตามด้วยหมายเลข 158 แจมบุชเชล นักแข่งจากสหราชอาณาจักรเข้าที่ 2 มาถึงใน Final Moto เป็นการแย่งแชมป์กันระหว่างทีมชาติฝรั่งเศสและคูเวต ซึ่งหมายเลข 4 ฟรังซัวเมดารี มีคะแนนนำหมายเลข 38 โมฮัมหมัดอัลบาสเพียง 6 คะแนนเท่านั้น หลังจากออกสตาร์ทกลับเป็นหมายเลข 116 ดัสติน ฟาร์ติงจากสหรัฐอเมริกา ชิงจังหวะขึ้นนำจนเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก ส่วนโมฮัมหมัดอัลบาสตามมาเป็นอันดับที่ 2 สรุปผลคะแนนรวมทั้ง 3 moto รุ่น Pro Runabout GP หมายเลข 38 โมฮัมหมัดอัลบาส จากคูเวต คว้า double แชมป์ WGP One Water Jet World Cup และ WGP One Water Jet World Series 2023 ไปครอง รุ่น Pro Sport GP เกมยังคงพลิกไปพลิกมาคาดเดาได้ยากว่าใครจะได้แชมป์รุ่นนี้ ใน moto ที่ 3 หลังจากออกสตาร์ท หมายเลข T9 ธีรพัฒน์มีชัย นักแข่งดาวรุ่งชาวไทยเรียกเสียงเชียร์จากแฟนๆเจ้าถิ่นชาวไทย เมื่อทะยานเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกใน moto นี้ ส่วนหมายเลข 111 ไซมอนเบลเชอร์เข้ามาเป็นอันดับที่ 2 กลับมาใน Final Moto เกมยังคงเดือดเมื่อหมายเลข T951 ทัพรวัฒน์โจสานุสนขึ้นนำหลังจากออกสตาร์ท แต่เมื่อผ่านไปรอบที่ 2 หมายเลข T9 ธีรพัฒน์มีชัย ชิงจังหวะขึ้นนำและขับอย่างมั่นใจเต็มเปี่ยมทะยานเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก ส่วนหมายเลข 111 ไซมอนเบลเชอร์ ถึงจะออกตัวไม่ดีนัก แต่ความมุ่งมั่นที่จะคว้าแชมป์ทำให้ค่อยๆ ตีขึ้นมาจนเข้าที่ 2 ใน moto นี้ สรุปผลคะแนนรวมทั้ง 4 moto รุ่น Pro Sport GP นักแข่งสาวราชอาณาจักร หมายเลข 111 ไซมอนเบลเชอร์ คว้า double แชมป์ WGP One Water Jet World Cup และ WGP One Water Jet World Series 2023 ไปครอง รุ่น Pro Runabout 1,100 Open ต่อเนื่องจากเมื่อวานหลังจากหมายเลข 45 สุภทัศน์ฟูตระกูล แชมป์เก่าปี 2022 จากประเทศไทย เก็บคะแนน 120 คะแนนเต็ม วันนี้เป็นการแข่งขันใน moto ที่ 3 สุภทัศน์ฟูตระกูลยังคงขับได้อย่างมั่นใจ ถึงจะออกตัวไม่ดีแต่ยังไว้ลายแชมป์ ค่อยๆไล่แซงขึ้นมาจนพลิกเกมกลับมาเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก ตามด้วยอันดับที่ 2 หมายเลข 3 โอแมตซาลีจากกัมพูชา Final Moto เป็นการขับเคี่ยวกันของ 2 นักแข่งไทย หมายเลข 45 สุพัฒน์ฟูตระกูล และหมายเลข 142 กสิดิษฐ์ธีรประทีป ซึ่งกสิดิตมีลุ้นแชมป์ใน World Series ในปีนี้ เมื่อออกสตาร์ทหมายเลข 142 กสิดิต ธีรประทีปชิงจังหวะออกนำขับด้วยความมุ่งมั่นอย่างมาก แต่เมื่อผ่านไปครึ่งทางของการแข่งขัน เรือเกิดมีปัญหาทำให้สุภทัศน์ฟูตระกูลที่ตามมาที่ 2 ไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดมือแซงนำและเข้าเส้นชัยเป็นที่ 1 เก็บชัยชนะใน moto นี้ไปครอง ส่วนอันดับที่ 2 ตกเป็นของหมายเลข 26 ลุยบูฮิชานจากฟิลิปปินส์ สรุปผลคะแนนรวมทั้ง 4 moto รุ่น Pro Runabout 1,100 Open หมายเลข 45 สุภทัศน์ฟูตระกูลจากประเทศไทย ทำ Perfect Game เก็บ 240 คะแนนเต็ม คว้าแชมป์ WGP One Waterjet World Cup และหมายเลข 26 ลุยบูฮิชานจากฟิลิปปินส์คว้าแชมป์ WGP One Waterjet World Series 2023 ไปครอง ปิดท้ายด้วยรุ่น Pro Am Women's Ski Grand Prix ในช่วงเช้าเป็นการแข่งขัน หมายเลข 98 แอมมาเนลลี่ ออซันดอร์จากสวีเดน ฟอร์มยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง ออกนำตั้งแต่ต้นจนจบ เข้าเส้นชัยเป็นคนแรก หมายเลข 3 โซฟีบกสตอม นักแข่งเพื่อนร่วมชาติตามมาเป็นที่ 2 สรุปผลคะแนนรวมทั้ง 4 moto รุ่น Pro Am Women's Ski Grand Prix หมายเลข 98 แอมมาเนลลี่ ออจันดอร์จากสวีเดน ทำ Perfect Game เก็บ 240 คะแนนเต็ม คว้าแชมป์ WGP One Waterjet World Cup 2023 และหมายเลข 64 จัสมิน ยิบรัสจากเอสโตเนีย คว้าแชมป์ WGP One Waterjet World Series 2023 ไปครอง ติดตามข่าวสารได้ทางเว็บไซต์ jetskiworldcup.com Facebook Jet Ski World Cup Grand Prix YouTube Jet Ski World Cup Instagram Jet Ski World Cup TikTok @WGP1_jetskiworldcup.